นานๆเข้าเนี่ยลำไส้จะรู้สึกเลยว่าฉันไม่ต้องบีบเองแล้วเดี๋ยวไอ้ร่างร่างเนี้ยก็จะให้ยากระตุ้นก็คือลำไส้มันต้องบีบตัวมันต้องทำงานเป็นอัตโนมัติแบบ peristalsis คือบีบคลายบีบคลายเป็นอัตโนมัติแต่ทันทีที่เรานะคะให้ยาระบายหรือยาสวนมันจะกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวแบบบีบรูดบีบรูดเพื่อให้ขับถ่ายออกมานานๆเข้าเนี่ยลำไส้จะรู้สึกเลยว่าฉันไม่ต้องบีบเองแล้วเดี๋ยวไอ้ร่างร่างเนี้ยก็จะให้ยากระตุ้นเพื่อให้ลำไส้บีบเพราะฉะนั้นวันแล้ววันเล่ามันก็จะค่อยๆขี้เกียจไปเรื่อยๆจากเดิมแบบไม่ค่อยจะขยันบีบอยู่แล้วยิ่งมียากระตุ้นปุ๊บเรียกได้ว่าพิการไปเลยดีกว่าลำไส้คือแบบไม่บีบตัวแล้วแล้วคิดดูว่าเป็นตั้งแต่เด็กเล็กๆอ่ะพออายุ ยี่สิบสามสิบอ่ะลำไส้จะเป็นยังไงคะแน่นิ่งเพราะฉะนั้นมันต้องถูกกระตุ้นตลอดเวลา
เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขามีติ่งเนื้อออกมาทางรูทวารนะคะ
อ่าคล้ายๆริดสีดวงถ้าอย่างนั้นอืมเนี่ยมันก็จะพัวพันกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาแก้ที่ต้นตอต้นตอคือลำไส้เนี่ยขาดโปรไบโอติกขาดสมดุลที่ดีเราก็เลยต้องเติมสมดุลฝึกพฤติกรรมการขับถ่ายให้เป็นเวลากินน้ำกินใยอาหารให้เพียงพอแก้ได้ค่ะมันทำได้จริงๆจิ๊บหนักขนาดนี้ยังทำมาแล้วแล้วลูกค้าไปที่ไหนไม่รอดกลับมาเจอโฮลิสต้านะคะคือหมายถึงลูกค้าเราอ่ะเราแก้ปัญหามาให้เยอะมากลูกค้าบางท่านเนี่ยต้องนั่งดีไซน์แล้ววันนี้จะกินยาระบายสูตรไหนมันมีหลายตัวบางคนนี่แบบต้องแบบวันนี้กินสูตรหนึ่งบวกสอง
อ่าใช่ใช่ ค่ะ นี้แล้วแบบว่า
สองบวกสี่แบบมีหนักอย่างนี้เลยนะคะสุดท้ายกลับมีชีวิตใหม่ด้วยโฮลิสต้ามาแก้กันได้ที่โฮลิสต้าเพราะว่าสูตรโฮลิสต้าเนี่ยมันถูกวิจัยแล้วก็ถูกคิดค้นเพื่อรักษาตัวจิ๊บเองเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราทำคือเราแบบไม่สนใจต้นทุนพูดแบบนั้นเลยอะไรดีที่สุดนวัตกรรมอะไรที่มันช่วยได้ที่สุดจัดใส่มาให้แบบเต็ม max หวังอย่างเดียวกินเราต้องหายแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีผลข้างเคียงอันนี้คือกลัวมากเพราะฉะนั้นมันต้องแบบยั่งยืนในระยะยาวแล้วก็ทำให้เราแบบขับถ่ายได้แบบสุขภาพดีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะ